สำนักข่าวกล้าลุย ร่วมกับชมรมร่วมคุณธรรม และทนายกล้าลุยอาสา ได้จัดงานเบิกพระเนตรพร้อมจัดพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธรูป3องค์ อันได้แก่พระพุทธรูปปางนาคปลก ซึ่งได้รับความเมตตาจากสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี สมเด็จธงชัยวัดไตรมิตร ประทานชื่อว่าพระพุทธมหานาคปฏิมากร องค์ที่2หลวงพ่อโสธร องค์ที่3หลวงปู่ทวด สำนักข่าวกล้าลุยขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมงานวันที่ 7 มิถุนายนนี้ค่ะ ตอนนี้ค่ะมดอยู่ที่สำนักข่าวกล้าลุยนะคะ แล้วมดก็นั่งอยู่กับท่านประธานสำนักข่าวกล้าลุยค่ะ คุณวิชัยวงศ์สินสังวรนะคะ หรือว่าเฮียเอี่ยมบางแคค่ะเฮียเอี่ยมสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะมดอาหารก็มาเยี่ยมเยือนสำนักงานข่าวกล้าลุยนะคะ ซึ่งอยู่ตรงซอยทุ่งมังกร จะจัดงานพิธีเบิกเนตรกับพิธีพุทธาภิเษกค่ะ หลวงพ่อพระปางนาคปกด้วยหลวงพ่อโสธรแล้วก็หลวงปู่ทวดนะคะเฮียอยากให้เฮียพูดถึงความเป็นมาเป็นไปเลยค่ะเฮียตั้งแต่แรกเลยอะค่ะเฮียว่าทำไมเฮียถึงจะสร้างพระทั้ง3องค์นี้คะ
คือมันอย่างนี้ฮะ ตอนแรกเนี่ยเราก็กะว่าทำ ไอ้ข่าวธรรมดา
ค่ะ
เสร็จแล้วมันก็มีคนจะมาชวนทำสมาคมแต่นี้ไอ้สมาคมผมไม่ชอบ
อ๋อ
เนื่องจากว่า ผมดูแล้วมัน หลายอย่างอะ
ค่ะ
คือก็ไปลงว่าผมให้เขียนว่าสมาคมถ้าจะตั้งคือควรจะเป็นสมาคมพลังสื่อเขาไปเติมว่ามิตรสัมพันธ์ช่วยเหลือสังคมแต่ที่เขาว่าช่วยเหลือสังคมเนี่ยเราต้องช่วยจริงๆ
อืม ค่ะ อื
คือผมเห็นแล้วมันไม่ได้ช่วยจริงอ่ะ
ม ค่ะ
เป็นเวลา2 ปีกว่าจะ3 ปีแล้ว
อ๋อตั้งแต่เปิดมาถูกไหมเฮีย
ใช่ผมก็เลยไม่เอา
ค่ะ
ถ้าให้ผมเป็นนายกผมก็บอกผมไม่เอาแต่ที่ตามหลักกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
การไปขอพวกนี้มันต้องทำให้ถูกต้องมีคณะกรรมการมีนายกมีอะไร
ค่ะ
คือขอไปแล้ว ถามว่าถูกต้องตามกฎหมายไหมถูกต้อง
ค่ะ
ได้ออกมาถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
แต่ไม่มีสมาชิกจริง
อ๋อ
คือผมไม่เห็นมีใครมาสมัครอะไรเลย
<laughs> อ๋อตอนเฮียบอกว่าไม่ปล่อยไปเลยอย่างเงี้ยเหรอเฮีย
ก็ปล่อย ก็ทำไปเมื่อผมดูแล้วไม่เข้าท่าแล้ว
อ๋อ ค่ะ
จะ 2-3 ปีแล้ว
อืม
ก็ยังอย่างนี้อยู่แล้วผมลงทุนไปเป็นล้าน
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมไม่ได้หวังกำไรตรงนี้
ค่ะ
ผมหวังว่าทำทุกอย่างเนี่ยใครมีความเดือดร้อนก็มาหา
อืม
ใช่ไหมมาหาเพื่อจะได้ช่วยเหลือคุณอย่างใครต้องการทนายผมก็ติดต่อให้
ค่ะ
ถ้าไม่มีสตางค์ผมก็จะดูว่าเอาทนายฟรี ใช่ไหมแล้วก็ไอ้ใครที่มีสตางค์ก็มีค่าทนายก็บ้างไปตกลงกันเอง
อืม
โดยผมก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายส่วนตัวผมไม่คิดนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะผมถือว่า เราเกิดมาทั้งทีเนี่ยเงินทองเนี่ย มันก็มีหมดแต่ชื่อเสียงเราอยู่ยันชั่วลูกชั่วหลาน
ค่ะ อื
ผมก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมา
ม ค่ะเฮีย
เสร็จแล้วถ้าจริงๆเนี่ยผม รู้จักพวกสื่อเนี่ยมาเป็น 30-40 ปีแล้ว
ค่ะ
ผมไม่อยากจะทำด้วยแต่บังเอิญเนี่ยมี เขามาบอกว่าช่วยทำหน่อยนะพรรคพวกกันเพราะทำเพราะว่าถ้าจะทำจริงๆเนี่ยเราก็ต้องทำจริง
อืม
เรากล้าลุยเราต้องลุยจริงๆ
ค่ะ
ตรงไหนที่เดือดร้อนมาหาเราเราจัดการให้ทนายเรามีพร้อม
ค่ะ ค่ะ
เราถึงไม่ใช้คำว่าทนายอาสา
อืม
เราใช้คำว่าทนายกล้าลุยอาสา
อ๋อ
คำว่าอาสาทนายอาสาเนี่ยคือเราต้องอาสาเข้าไปตลอดแต่เรากล้าลุยอาสานี่คือคุณมาหาเราถึงจะอาสา
ค่ะ ค่ะ
มันคนละแบบกันนะ
อืม ค่ะ
คือบางคนเนี่ยฟังแล้ว ตีความหมายไม่ถูก
อืม
อย่างเนี้ยการที่ผมทำตัวเนี้ย ทำไมผมถึงเขียนว่า ทำบุญโดยไม่ต้องใช้เงิน
อ่าใช่เออ
เนี่ยผมโฆษณาไปตลอด
ค่ะ
ใช่ไหมและผู้สนับสนุนก็ส่วนหนึ่งแต่ที่ถ้าคนแยกแยะเป็นจะรู้เลยว่าอันนี้คือสนับสนุนอันนี้คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร่วมบุญ
ค่ะ
คือสนับสนุนเนี่ยคือเขาสนับสนุนมาเนี่ยหมายถึงว่าเขาเต็มใจที่สนับสนุนเราเราไม่เรียกร้องว่าเฮ้ยคุณต้องสนับสนุนงานนี้จนสำเร็จต้องใช้เงินโน่นนี่นะเราไม่พูดถึงอ่ะคุณเต็มใจสนับสนุนแล้วก่อนที่จะ
อืม ค่ะ
ให้เขาสนับสนุนเนี่ยผมถามก่อนนะว่าเราจะทำอันนี้ ช่วยร่วมสนับสนุนไหม คุณเต็มใจเขาถามว่าเท่าไหร่บอกแล้วแต่
อืม
ใช่ไหมแต่ผมบอกผมต้องประกาศให้คนเขามา ได้บุญ ประชาชนทั่วไปได้บุญ
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องใช้เงินเขาถามว่าแล้วทำไงก็หนึ่งเขามีทองเหลืองทองแดงเกี่ยวทองเหลืองทองแดงเนี่ยเศษเล็กน้อยๆจะเป็นสายไฟหรือกุญแจทองเหลืองเล็กๆน้อยๆเกี่ยวทองเหลืองทองแดงได้หมด
ค่ะ อืม
เอามาเลยที่สำนักงานรับหมด
ค่ะ
เสร็จแล้ว ถ้าใครบอกเขาไม่รู้จะหาที่ไหน คุณก็โอนเงินเข้าโรงหล่อเพื่อโรงหล่อไปจัดการซื้อทองเหลืองทองแดงให้คุณ
อืม ค่ะ
เพื่อไปหล่อ
ค่ะ
นะแล้วก็เพราะขาดในทางผมมีผู้สนับสนุนอยู่แล้ว ก็ซื้อเข้าไปสนับสนุน
อ๋อ ค่ะ
ได้ไหมการพิธีอะไรที่ต้องใช้จ่ายอะไรทั้งหมดการเดินทางไปพระ ลงจานให้ทั้งสมเด็จ3ท่าน แล้วก็เกจิต่างๆลงจานให้คือตอนเนี้ย
อืม ค่ะ
อันเนี้ยนะมีทั้ง สมเด็จจารมา5องค์
ค่ะ
นะ แล้วก็เกจิ ทั่วประเทศ ทั้ง4ภาคไม่ต่ำกว่า ไม่น้อยกว่าเดี๋ยวใช้คำว่าไม่น้อยกว่า32องค์
ค่ะที่จะมาร่วมพิธีใน
ที่ ไม่ใช่ที่จานมาให้ฮะ
อ๋อที่จานพวกแผ่นทองเหลืองต่างๆใช่ไหมคะ
คือไม้จานหมายถึงว่าแผ่นจานที่เป็นฉนวนในการหล่อ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องเข้าใจต้องแยกให้ถูก
ค่ะค่ะ
เสร็จแล้ววันนี้การพิธีหล่อมันก็แล้วเสร็จไปแล้ว
อืม
ก็สมบูรณ์ดี
ค่ะ
ณเวลานี้เราก็เตรียมการ เพื่อจะพุทธเบิกเนตรพุทธาภิเษก
ค่ะ
เพื่อมันแล้วเสร็จสมบูรณ์ แต่ที่เราต้องอธิบายเข้าใจว่าเอ้ยทำไมทำงานสองต่อ
อืม
สองครั้งสามครั้งไม่ใช่คือคนไม่เข้าใจในการหล่อพระเนี่ย มันต้องมีพิธีการหลายอย่าง
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ไปซื้อตามที่เขาขาย
อืมใช่ค่ะ
ไอ้อย่างนั้นเขาเรียกพระโหลไอ้อย่างนี้ไม่กี่ตังค์ไอ้อย่างนี้พระหล่อ
ค่ะ ค่ะ อืม
แพงแต่ละองค์เนี่ยพอไปองค์ใหญ่ขึ้นมา แต่นี่ถ้าจะคิดยอดเงินเนี่ย เดี๋ยวฟังแล้วจะตกใจ
ค่ะ
อันนี้เราไม่ต้องพูดถึงแต่นี่ผมก็ออกส่วนตัวทั้งมีพระพวกเพื่อนฝูงช่วย
ค่ะ
อย่างเนี้ย จะงอเนี่ย คือคุณไทยรัตน์ศรีจันยานนท์ แกก็ช่วยมา เป็นเหมือนกับเป็นก็เหมือน เจ้าภาพคนเป็นหัวเรือใหญ่เป็นแม่งานเลย
ค่ะ ค่ะ
คือเจ๊งอผมและจ่ามี ถือว่าแกเป็นพี่สาวใหญ่ของพวกผม ซึ่งแกให้ความอนุเคราะห์พวกผมมาตลอดไม่ว่าผมจะมีงานมีการอะไรแกจะเป็นเหมือนแม่งานให้ตลอดเวลาซึ่งแกให้ความเมตตาผมและจามีมาเสมอมา เจ๊งอแล้วก็ผมเนี่ยและคณะเนี่ยนะมีจ่ามี ชลพาสคำอาจ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเพื่อนรักกัน
ค่ะ
ก็ร่วมอยู่แล้วก็ทนายอนันต์
ค่ะ
ซึ่งเขาเรียกกันทนายอ้วน
ค่ะ
ก็ร่วมอยู่
ค่ะ
แล้วก็ยังมีคุณอนิสรณ์วงแหลมทองหรือวี่เนี่ยก็
ค่ะ
ร่วมอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมและยังมี เฮียกวง เจ้าของที่นอนโลตัสก็ร่วมสนับสนุนอยู่ใช่ไหมแกเป็นเจ้าของที่นอนโลตัสขายทั่วไป
อืม เฮียเอี้ยงด้วยเมื่อกี้
แล้วก็ยังมีเฮียเยียง
ค่ะ
คุณจิรวัฒน์กิจสมานมิตร
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นประธานมูลนิธิพิฆเนศวัดโพอากาศ
ค่ะ
ฉะเชิงเทรา
ค่ะ
นะแล้วก็ยังเป็นเจ้าของเต็นท์รถ
อืม
นะคือเขาคิดเรียกกันว่าเฮียงรถตู้ ก็ร่วมสนับสนุนอยู่
ค่ะ ค่ะ
คือเยอะผู้สนับสนุนผมได้เยอะฉะนั้นผมจึงไม่จำเป็นต้องออกไปเรี่ยรายหรือรับบริจาค
อืม ค่ะ
จนฝ่างานแล้วเสร็จเนี่ยผมไม่มีการเรี่ยรายและบริจาคนะของผมนี่ใครไม่มีตังมาได้หมดแล้วต่อไปเนี่ยผมตั้งเนี่ยผมเป็นสถานที่เปิดนะ
อืม ค่ะ
คุณไม่เอาธูปเทียนมาก็เดี๋ยวผมมีให้พร้อม
อืม
คุณมาไหว้ได้ตลอดเวลา
ค่ะ
24 ชั่วโมงโดยไม่ได้คุณต้องเสียตังค์แต่ใหม่ๆผมอาจจะปิด
อืม
2 ทุ่มก่อนนะเพราะเดี๋ยวต่อไปผมจะพัฒนา24
ค่ะ
ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วต่อไปผมก็จะมีพระ อาจจะเดือนละครั้ง มานั่งสอนธรรมะอะไรพวกนี้ไป
อืม อ๋อค่ะ
คือเราต้องทำให้พุทธศาสนาเนี่ยให้คนไม่ลืม คุณไม่สังเกตเลยว่า ศาสนาอื่นเนี่ยเขามีไปทั่วไปหมดอ่ะแต่พุทธเนี่ยอยู่ดีค่อยๆหาย
อืม ค่ะ
ค่อยหายเพราะอะไรเขาลืมอดีตไป เมื่อกี้ไหมพระเขาไปตั้งตามป่าตามเขาตามอะไรไม่เห็นต้องตามวัดเลย
อืม
บางคนบอกเอ๊ะทำไมไม่ไปตั้งวัดวัดเขามีเยอะแยะอยู่แล้ว
ค่ะ
คุณต้องทำยังไงให้เด็กเกิดมาแล้วคนเกิดมาเห็นว่าพุทธศาสนาเราอยู่ตามนี้ตามหมู่บ้านตามชุมชน
ค่ะ ค่ะ
มันถึงจะถูกหลัก
ค่ะ
นี่คือแนวคิดที่ผมคิดขึ้นมา
ค่ะ
คือผมต้องการให้ศาสนาพุทธยืนยงอยู่ และที่ใครบอกศาสนาเสื่อมศาสนาไม่มีเสื่อมครับ
ค่ะ
ที่เสื่อมนั่นคือพวกห่มเหลืองเขาเรียกทำให้คณะสงฆ์เสื่อม
อืม
พุทธไม่มีเสื่อมอะเหมือนกับกฎหมายเนี่ยกฎหมายศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
แต่ผู้ใช้ทำให้ไม่ศักดิ์สิทธิ์เอง
อืม
นั่นคือตัวเขา
ค่ะ
ทำให้ผู้ไอ้วงการตรงนั้นเสื่อม
ค่ะ
ฉะนั้นทุกอย่างมันต้องแยกแยะให้เป็น
ค่ะ
คนเรานี่แยกแยะอย่างเนี้ย มิถุนาผมดูฤกษ์ดูอะไรแล้วเนี่ยเราถึงเริ่มวันที่ 7 มิถุนา 68 เวลา9 โมงเช้า 9 โมง 9 นาทีเป็นต้นไป
ค่ะ
จนถึงประมาณ 5 โมงเย็น
อยากให้เฮียนะคะเชิญชวนนะคะ
อาจจะได้
ผู้ที่มีความศรัทธานะมาร่วมงานกันนะคะค่ะ
นะ ก็ได้ไงก็เตือนทุกท่านเลยฮะจะรู้จักไม่รู้จักมาได้หมดเรายินดีต้อนรับหมดทุกคน
ค่ะ ค่ะ
และเกจิที่จะมาในวันนั้น
ค่ะ
ท่านสมเด็จธงชัยซึ่งท่านเมตตาผมมาก จะมาเป็น ผู้จุดเทียนชัย
ค่ะ
และ เจ้าคุณมีชัย
ค่ะ
วัดหงส์
ค่ะ
จะมาเป็นผู้ดับเทียนชัยแล้วก็มีและพร้อมด้วยเมตตาผมนั่งทั้งสองพระองค์
อืม ค่ะ
นั่งปกนั่งจิตอธิษฐานปก
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเกจิต่างๆเช่น พระมหาสุรศักดิ์ทางสมุทรสงครามเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ เจ้าคุณโสพลวัดป่าธรรมโสพล
ค่ะ
แล้วก็ ครูบาสุริยัน
ค่ะ
มหาสารคาม
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ต้อม
ค่ะ
ก็ร้อยเอ็ด
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ยังมี อาจารย์ดิเรกสุพรรณ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีหลวงพ่อสมบูรณ์อายุประมาณ104 ปี ก็สุพรรณ
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ติ๋ว
ค่ะ
ลพบุรีวัดมณีชลขันธ์
ค่ะ
แล้วก็ยังมีครูบาทันใจรู้สึกจะเป็นลำพูน
ค่ะ
แล้วก็ยังมีครูบาเณร
ค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนแกอยู่ทางเหนือแต่ตอนนี้แกมาอยู่ราชบุรี ทั้งหมด12 องค์อ่ะ
อืม
ที่จะมานั่ง ปกจิตอธิษฐานให้
ค่ะ
ทั้งหมด12 องค์
ค่ะ
แต่ผมคิดว่า12 องค์เนี่ยคงจะมาครบถ้ารู้ว่าผมไม่ได้จำหน่าย
อ่า
พระนี่ไม่มีการจำหน่ายนะฮะ ทุกแบบทุกรูปวัตถุมงคลทุกชนิดไม่มีการจำหน่าย แต่คนถามว่า แล้วอยากจะได้ทำยังไง เพราะอย่าง9 นิ้วเนี่ย ผมมีแค่100 ชุดคือ100 ชุดก็คือ องค์ละ100องค์ละ100อย่างละ100อย่างละ100แล้วก็5 นิ้วผมก็มีแค่50 150ก็แต่ชุดถ้าเป็นชุดเนี่ยคือเท่ากับมี50 ชุด
อ๋อค่ะ
เนื่องจากว่ามันต้องมาเข้าชุด5 นิ้วกับ9
อ่า
นิ้ว
ค่ะ
เพื่อสำหรับคนที่ต้องการเป็นชุด
ค่ะ
เท่ากับว่าผมมีทั้งชุดใหญ่ ชุดกลางชุดเล็กแล้วก็ ถ้าคิดเป็นชุดเนี่ย ชุดใหญ่มี100ชุด
ค่ะ
ชุดกลางมี50ชุด ชุดเล็กๆคือองค์เล็กสำหรับพกติดตัวหรือห้อยคอเนี่ย ก็มีประมาณพันเศษ
ค่ะ
ผมจำไม่ได้ประมาณ 1,500 หรือไงเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ แล้วหมดแล้วหมดเลยนะไม่มีแล้วไม่มีการจำหน่ายใดทั้งสิ้นผมสั่งห้ามเด็ดขาด คือแล้วคนถามแล้วอยากได้ทำไงอันนี้ต้องติดต่อ คุณคณิตสอนวงแหลมทองหรือคุณวี่ คุณก็ไปคุยกันเองแต่ ผมเน้นตลอดเวลาไม่มีการจำหน่าย
อืม
และให้เช่าบูชา เด็ดขาดแล้วก็ไม่มีการออกไปเรี่ยรายหรือรับบริจาค
ค่ะ
ใครศรัทธา ผมไม่ได้ห่วงห้ามนะไม่ได้กีดกันว่าห้ามทำบุญเอ้ยผมไม่รับไม่ใช่ คุณก็มาคุย
อืม
ว่าคุณศรัทธาอยากจะร่วม ก็ว่ากันขอฝากไว้ว่า ถ้าใครมีเรื่องราว โดนรังแกโดนอะไรนะมาผมได้
ค่ะ
ผมยินดีเพราะผมมีพร้อม ที่จะช่วยเหลือ
ค่ะ
นะแต่ผมไม่เอานะไอ้ประเภทหิวแสงอะไรเนี่ยผม
อ่า
ไม่ชอบ
ค่ะ
แล้วผมขอยืนยันว่าผมและคณะเนี่ยผมนายวิชัยหรือเอี่ยมวงศิลวร เอี่ยมบางแคหรือเอี่ยมวงศิลวรและ จามีหรือชนภาพขำอาจซึ่งผมเป็นเพื่อนรักกันมากแล้วก็ทนายอนันต์หรือนายอ้วน
ค่ะ
รับรองว่าผม3คนเนี่ย ยินดีที่จะรับใช้เต็มที่ถ้าใครมีปัญหาอะไรนะแล้วขอยืนยันนะพวกผมไม่เคยไปรังแกใครนะแต่ที่คนเนี่ยบางคนเออมันนักเลงพวก คำว่านักเลงใช่ครับพวกผมยอมแล้วผมนักเลงคำว่านักเลงนี่คือผู้มีคุณธรรมนี่คนแยกแยะไม่เป็น
อืม
นั่นคือกุ้ยผมเนี่ยตั้งแต่เล็กจนโตมาผมสอน พวกน้องๆตลอดเวลาว่าอย่ารังแกผู้ที่ด้อยกว่า
อืม
โดยเฉพาะร้านค้านี่ผมเน้นหนักเลยนะ
อืม ค่ะ
แล้วพวกผมยืนยันเนี่ยจะเป็นผมเป็นจ่าเมไม่เคยรับจ้าง ไม่เคยรับจ้างมีแต่คนเอาชื่อไปแอบอ้าง ฉะนั้นบางทีเนี่ยข้าราชการเข้าใจผิด
อืม ค่ะ
เพราะมันอยู่ในกวนก็เลยคิดไปอย่างนั้นแต่ด้านผมขอฝากไว้ตรงนี้ถ้ามีอะไรนะมาได้แล้วผมนี่ยินดีต้อนรับหมด
อืม
ไม่ขอให้เป็นเรื่องจริงนะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับหมดและขอสุดท้ายขอเชิญชวนนะฮะวันที่ 7 มิถุนายน 2568 9:09 น.เป็นต้นไป มาได้เลยครับรับรองคุณได้บุญอิ่มใจไปแน่แต่ผมไม่อยากจะบอกจะมีอะไรมั่ง
อ่าใช่เซอร์ไพรส์วันงานใช่ไหมคะเฮีย
ถึงตอนนั้นค่อยมาว่ากันเอง
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะมกนะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะทุกท่านค่ะมาร่วมบุญกันนะคะวันที่
7 มิถุนายนนี้ค่ะ
เวลาตอนเช้าเลยนะคะ9:09 น.ค่ะมาพบเจอกันนะคะที่สำนักงานข่าวกล้าลุยค่ะว่าหลังจากที่ทำพิธีเสร็จแล้วก็มารับประทานอาหารร่วมกันใช่ไหมคะเฮียค่ะแล้วก็เฮียบอกว่าเฮียจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะวันนั้นค่ะเฮียค่ะมดขอบคุณมากเลยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะที่เป็นกำลังบุญหนุนนำนะคะเพื่อพระพุทธศาสนาของเราค่ะ สำนักข่าวกล้าลุย ร่วมกับชมรมร่วมคุณธรรม และทนายกล้าลุยอาสา ได้จัดงานเบิกพระเนตรพร้อมจัดพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธรูป3องค์ อันได้แก่พระพุทธรูปปางนาคปลก พระพุทธมหานาคปฏิมากร องค์ที่2หลวงพ่อโสธร องค์ที่3หลวงปู่ทวด
สำนักข่าวกล้าลุยขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมงานตั้งแต่เวลา 9:09 น.พิธีบวงสรวงและเจริญพระพุทธมนต์ เวลา 13:09 น.พิธีจุดเทียนชัยโดยสมเด็จพระราชมงคลมุนี สมเด็จธงชัยวัดไตรมิตร และพิธีดับเทียนชัยโดยพระธรรมวชิระเมธีเจ้าคุณมีชัยวัดหงส์รัตนารามสำหรับผู้ที่สนใจมาร่วมพิธีสามารถเดินทางมาได้ที่สำนักงานข่าวกล้าลุยซอยทุ่งมังกร 10 หมู่บ้านเมืองเพชรวิลเลจ 4 ฉิมพีตลิ่งชันกรุงเทพหรือสอบถามเส้นทางได้ที่ 064-241-9465